สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ กับแมตช์เก๋าบุฟเฟ่ประจำวันที่ 3 พฤศจิกาครับ ที่บ่อพี่ตี๋หำใหญ่
นี่ไง
เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆที่ตกปลาช่อนกับปลากระพงครับ
ปลาตัว
เขาเห็นคลิปที่ผมมาบ่อยแล้วก็มาถามอยู่ตลอดครับว่า
ก็เหมือนลูกปลาแบบเล็มเล็มเล็มอย่างเงี้ย เราก็เขย่าเบาๆแล้วก็
ไอ้ตกปลาเก๋าเนี่ยมันตกยังไง มันต้องเดินเหยื่อต้องเคาะเหยื่อหรือใช้เหยื่อยังไงนะครับ เดี๋ยวผมลองมาทำคลิปสั้นๆให้เพื่อนดูครับว่า
ครับรบกวนปล่อยให้หน่อย
ผมใช้วิธีแบบไหน
ซื้อเองปล่อยเองด้วย
เออขอบคุณ
ขายแล้วก็ปล่อย
ใช่
เดี๋ยว
เนี่ยเราปล่อยนะปล่อยนะ
ส่วนที่เห็นอยู่ตอนนี้ครับคือผมเอาปลามาขายครับให้พี่ตีเพื่อจะมาตกแมตช์วันที่ 22 ธันวาแมตช์วันเกิดพี่ตีครับผม
เจอกันครับ
แมตช์นี้ค่อนข้างโชคร้ายครับ เนื่องจากว่าเมมที่ถ่ายช่วงเช้าครับ วิดีโอที่ถ่ายช่วงเช้านี่พังหมดเลย เนื่องจากเมม GoPro มันพังครับ คิดว่าอากาศมันน่าจะร้อนครับ ซึ่ง ก็ยังพอมีคลิปหลงเหลืออยู่บ้างหลังจากที่ขายปลาไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า
ขอบคุณครับ
หลังจากที่ขายปลาไปแล้วเนี่ยผมก็จะได้ประมาณสัก
แต่หวังว่าไม่ใช่ตัวนั้นนะ
4-5 ตัวประมาณนี้นะครับ เรามาดูกันว่าเป็นยังไง ซึ่งเหยื่อส่วนมากครับที่ผมจะใช้ครับก็คือปลายางไททันก่อนอันดับแรกเลยครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นกุ้งยางของเชดเบตนะครับที่มีลักษณะเหมือนกุ้งยางจริงๆเหมือนกุ้งจริงๆนะครับ
เดินนะไม่มีใครเอาไปหรอก
ซึ่งเหยื่อพวกนี้ผมก็จะใช้
ไม่มีใครมองพื้นหรอก
วนๆสลับกันไปครับ ส่วนปลายางไททันนี่ก็คือตีไปกรอแล้วก็พอปลาเริ่มเคี่ยวก็จะเริ่มยกยกยกสเต็ปเดียวกันกับกุ้งเลยครับ
หาให้เอาปะล่ะ ถ้าผมหาเจอผมเอานะ
เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแอคผมทำยังไงบ้าง ก็อย่างที่บอกครับน้ำเช้าไม่ต้องคิดอะไรมากครับ โยนเหยื่อไปตรงที่ที่เราคิดว่ามีปลาอยู่ครับ หลังจากนั้นก็กรอผ่านอย่างเดียวครับ เดี๋ยวมันก็กัดเอง ส่วนน้ำบ่ายครับ มันจะเริ่มเคี่ยวขึ้นเรื่อยๆครับ ผมก็จะใช้สเต็ปในการ
ขออีกไม้นี่ตัวเนี้ย แต่ขอตัวนี้นะขอตัวนี้ตัวนึงนะ
เดินเหยื่อให้ช้าลงครับ ก็ไม่ได้เก่งนะครับ หรือเทพนะครับ แต่ทีนี้อาศัยมาบ่อยและจับจังหวะเอานะครับ สเต็ปที่ใช้ก็คือกระดกคันครับ เคาะ 1 2 หยุด นะครับ 1 2 3 หยุด นะครับ ปล่อยให้เหยื่อกระดกกระดกดิ้นดิ้นอยู่ที่ผิวดิน อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ได้เทพหรือเป็นโปรหรือเก่งยังไงนะครับ เพียงแค่ว่ามาบ่อยครับ แล้วก็เราพยายามจับพฤติกรรมให้ได้ครับว่าบ่อนี้ปลากินเบ็ดยังไง อยู่ยังไง เป็นยังไงครับ ผมจะพยายามเดินเหยื่อช้าๆครับ เหมือนกับว่าปลามองอยู่ตลอดเวลา แต่มันไม่กัดอะไรประมาณนี้ครับ คิดว่าปลามามองอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญครับ อย่าเพิ่งรีบยกเหยื่อขึ้นจากฝั่งครับ เมื่อ
ปากอ่าวเหรอ
เหยื่อมาถึงใกล้ริมตลิ่ง
วันไหนอ่ะพี่
ก็อย่างที่บอกครับ อย่าเพิ่งรีบยกเหยื่อขึ้นนะครับ ปลามันจะตามมา ดูอย่างตัวนี้ครับ ซึ่งก็ไอตัวนี้ครับ ผมคิดว่าถ้าผมกระดกเหยื่ออีกสักประมาณทีหรือ2ทีเนี่ยผมจะยกเหยื่อขึ้นนะครับ
ใช่
มันตามมาแล้วก็เข้ามากัดจนได้ครับผม
นู่น อยู่นู่น
ตอนนี้ครับเวลาก็จะประมาณบ่ายเกือบบ่าย3โมงแล้วครับ
ใช่
ประมาณบ่าย2โมงกว่าๆซึ่งแดดร้อนมากครับ
เหมือนมันกัดสวนเข้ามาว่ะพี่ออฟ
วิธีที่ 2 ครับวิธีส่วนตัวของผมก็คือปลาอุ้ยตรงไหนครับ
เหมือนมันกลับจาก เหมือนกินจากกลางบ่อเข้ามาหาเราอ่ะเราก็เลยไม่รู้สึกอ่ะ
ผมจะพยายามไปยืนอยู่ใกล้ๆตรงนั้นครับ เราไม่ได้ไปเบียดเขานะครับ แต่พยายามอยู่ใกล้ๆ ต้องใช้คำว่าอยู่ใกล้ๆครับ
ไอ้เหี้ยใช่ไหมใช่ไหม
ใครวัดปลาแล้วตกใจหรืออุ๊ยอะไรเงี้ยครับ ผมก็จะไปยืนอยู่ตรงนั้น
ไอ้เหี้ย
ซึ่งตรงนี้ครับพี่ข้างๆเขารู้สึกเหมือนปลามากัดเหยื่อครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
แต่ไม่โดนเบ็ดครับ อยู่บ่อยๆ
ไม่ใช่
ผมก็เลยมาลองโยนเหยื่อบ้างผมก็โดนเหมือนกันครับ
กระเด้งเลย
แต่มันไม่โดนดูดเข้าไปครับ จนมาโดนจังหวะนี้ครับ
ครับ ขอโทษครับ นี่ไง
จะใช้คำว่าสะใจก็ได้ครับ เนื่องจากว่าปลาตัวนี้น่าจะกัดเหยื่อของคนข้างๆครับ กับของผมเนี่ยหลายครั้งมาก แต่มันไม่ยอมดูดเหยื่อเข้าไปครับ จนสุดท้ายครับมาตายที่ไม้นี้ครับ
ได้ครับผมครับ
ตัวนี้ก็เสร็จจนได้ครับ
แม่งกัดสองทีอะ
จากการกลับมาดูที่ GoPro นะครับ แล้วก็มาย้อนดูนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นจังหวะที่มีน้าคนหนึ่งครับ เดินผ่านผมและเหยื่อมันหยุดพอดี ทีเนี้ยปลามันน่าจะเผลอ เสร็จแล้วผมยกเหยื่อต่อปุ๊บมันก็เลยเข้ามาดูดเลยครับ
แข่งปลาเล็ก 10,000
ส่วนตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เหมือนส่งเหยื่อเข้าปากเลยครับ เหยื่อตกน้ำปุ๊บ ผมเห็นว่าสายวิ่งทันทีครับ แทนที่จะรีบวัดครับ ผมเช็คเหยื่อก่อนนะครับ เนื่องจากว่าทำปลาหลุดบ่อยครับ อยากจะขอชัวร์ว่าปลามันกลืนจริงๆครับ ก็เลยขอเช็คสายเหมือนปลาช่อนเลยทีนี้ ก็เพื่อความมั่นใจครับว่าไม่หลุดแน่นอน
โถ่เอ้ย
พอสับครับ อ้าว กลายเป็นกระพงซะงั้น
โอ้ย โอ้ย
ก็อุตส่าห์ส่งสายครับ เป็นกระพงยังไม่พอครับ ขึ้นมาบนบกยังจะหลุดอีกต่างหาก
เธอ จะไม่ได้จริงๆไอ้ตอนนี้ โทษครับ
ก็อย่างที่บอกครับ พอมีสเต็ปดีๆที่คิดว่าปลากินแล้วครับ ต่อมาก็คือจะรู้ว่าปลาอยู่ตรงไหนนะครับ วิธีของผมก็คือ ใครทำปลาหลุดตรงไหนครับ ผมก็จะไปอยู่ตรงนั้น หรือใครวัดปลาแล้วไม่โดนนะครับ อุ๊ย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ตรงไหน ผมก็จะเดินไปตรงนั้นครับ เริ่มนิสัยไม่ดีแล้วครับ แต่มันได้ผลจริงๆนะฮะ
เว้ยอะไรเนี่ย
จังหวะนี้ครับ เพื่อนที่ตกปลาด้วยกันนะครับที่เจอที่บ่อพี่ตีนี่แหละครับ
แล้วคุณก็ เอาปลาผมออกรู
เขาทำปลาหลุดครับ
แล้วก็ปล่อยมันเข้ารูเหมือนเดิม
ทีนี้ผมก็เลยนิสัยไม่ดีครับ เหวี่ยงเหยื่อไปตรงที่เขาทำปลาหลุดครับ
แม่งอย่าเอาต่อ
แล้วมาดูกันครับว่าผลเป็นยังไงนะครับ
มันไม่เข้าปาก
เข้าดี
มันหลุดออกมาได้ไงอ่ะ
หลุดออกมาเฉยๆเนี่ย
ปลาผมอยู่ขวดนู้น อันนี้หลุมนอกใช่ไหม
หลุมในนี่วะ ดึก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 แรงไม่กัดแรงนะ
ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไม่ได้เก่งอะไรนะครับ แต่อาศัยมาบ่อยก็เริ่มจับจังหวะได้ครับ
หุยปลาหลุดปลาขาดแม่งใหญ่เสมอแหละ
สเต็ปก็คือ 1 2 3 1 2 นะครับ
เห็นเนียนนะ
ใจเย็นๆครับ ตีออกไปแล้วก็กระดกเบาๆครับ 1 2 3 1 2 นะครับ ให้เหยื่ออยู่ประมาณผิวดินนะครับ ผิวดิน นะครับ ผมก็ไม่ได้โยนเหยื่อไกลนะครับ ประมาณ 10 เมตร 15 เมตรได้ครับ แต่ทีนี้เนี่ย ในเรื่องของการออก action คือกรอช้าครับ มันก็เลยรู้สึกเหมือนนาน แล้วก็เหมือนตีไกลนะครับ จริงๆไม่ได้ไกลเลยครับ ค่อยๆกระดกกระดกมาเรื่อยๆครับ
ปลาตัว
ก็อย่างที่บอกครับ ถ้ามันมีใครทำปลาหลุดตรงไหนครับ หรือว่า ผมได้ยินเสียงอุ้ยตรงไหนเนี่ย ผมจะพยายามเอาตัวเองไปอยู่ใกล้ๆนะครับ ถ้าเป็นคนสนิทก็จะยืนอยู่ด้วยกัน แต่ถ้าไม่สนิทมากก็
คันอ่อนคันอ่อน
จะพยายามยืนห่างๆครับ ซึ่งปลามันก็อยู่แถวนั้นแหละ แล้วมันก็ได้ผลจริงๆนะครับ เห็นไหมครับว่าผมก็โยนเหยื่อไปตรงที่ที่น้าเขานะครับ
อยู่ไม่โล
หรือพี่เขาทำปลาหลุดไป ผมก็มาตีต่อ มันก็กัดครับ ยังหาเหตุผลตรงนี้ไม่ได้นะครับ
คันอ่อนด้วย
เดี๋ยวลอง เก็บมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งครับ จะพยายามเอา GoPro มาดูเรื่อยๆนะครับ
เออเนี่ยเทสคันอยู่เนี่ย 6x
จริงๆปลาตัวนี้ตัวไม่ใหญ่นะครับ
6DX
ผมเอาคันเวท 3-8 นะครับซึ่งเป็นเวทกระพงมาลองตีดูครับ
ส่งเลยอ่ะ ของครับ
กับเหยื่อเล็กๆนะครับ อันนี้จะเป็นเหยื่อดูโอนะครับ เหยื่อตัวเล็กๆประมาณ
สุดยอด
2 กรัม 3 กรัมนะครับประมาณนี้
ได้แล้วเว้ยคันใหม่ ปลาพี่ออฟเนี่ยตัวเนี้ย
ก็อย่างที่บอกครับว่าใครทำปลาหลุดตรงไหนครับ ผมก็จะพยายามไปยืนอยู่ตรงนั้นครับ เพราะว่าเรารู้แหละว่ามันมีปลาตรงนั้น เพราะว่ามันเพิ่งหลุดไปอะเนาะ แต่ผมก็ยังหาเหตุผลไม่ได้เหมือนกันครับ เพราะว่า มันหลุดก็จริงอะ แต่พอเราโยนเวทไปสักพักหนึ่งอะ มันก็กัดนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวที่หลุดไปหรือว่าเป็นตัวใหม่ที่อยู่บริเวณนั้นนะครับ มันมากินเบ็ด เดี๋ยวจะพยายามเอาวิดีโอที่ถ่ายจาก GoPro นะครับ หลายๆคลิป หลายๆคลิปเนี่ยมาวิเคราะห์ดูอีกทีว่า มันกัดจริงๆจากตัวเดิมหรือเป็นตัวใหม่หรือยังไงนะครับ
หายเดือดแล้วว่างั้นเถอะ
เดี๋ยวยังไงจะ
ไอ้เชี่ยมันไม่กัดว่ะน่าจะเจ็บเลยตัวเนี้ย
เอามาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งละกัน
ปิดเบรกแล้วถอยหลังปิดเบรกแล้วถอยหลัง
ก็ตรงนี้ครับ น่าจะประมาณ 5:30 กว่าๆแล้วครับ แต่น้าข้างๆเขาบอกว่า มันติดเบ็ดเขานะ แล้วก็เขาพยายามเย่อเข้ามาแล้วมันก็หลุดนะครับ ผมก็เลยพยายามตีตรงเนี้ย
มันกินจังหวะ slow sink ครับนายเหี่ยวจังหวะที่เหยื่อแบบค่อยๆลงช้าๆ
แล้วผมก็บอกเพื่อนนะครับ เพื่อนหมี นะครับ ที่มาด้วยกันนะบอกว่าหมีมันอยู่ตรงนี้จริงๆนะ
นายเหี่ยวน่าจะโดนเก๋า
ไม่เชื่อมาลองตีด้วยกันนะครับ
มันไม่ดูดเข้าไปอ่ะ เหมือน
เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไง
มันกัดไปครึ่งหนึ่งก่อนอ่ะ นี่ไงตัวนึงไง
มันก็เป็นผลจริงๆนะครับ ถ้าใครทำปลาหลุดเนี่ย มันมีปลาอยู่ตรงนั้นแหละ ก็คือไม่ตัวที่หลุดหรือตัวใหม่นะครับ มันก็กัดจริงๆ ซึ่งผมก็บอกเพื่อนแล้วว่าเนี่ยมันมีน้าคนนี้เขาทำหลุดอยู่ มาตกด้วยกันนะครับ แล้วมันก็เป็นผลจริงๆถามต่อมาครับ
คำถาม
ก็คือไอ้ปลาหลุดเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ก็มันหยุดตรงที่น้ำขุ่นๆไงครับ มันจะไปอยู่ตรงที่น้ำมันขุ่นๆหรือตรงที่มันมีฟองผุดขึ้นมาครับ
ขอตัวหนึ่งไง
เพราะว่ามันเพิ่งขยับตัวไปเมื่อสักครู่นี้ ผมก็เลยจะโยนเหยื่อเข้าไปตรงนั้นครับ แล้วมันก็ได้ผลนะ เอาเป็นว่า 50-50 ละกันครับ อย่างน้อยๆก็รู้ว่ามันมีตัวตรงนั้นแหละ ที่จริงแล้วหมดเวลาตกปลาแล้วครับ เราต้องหยุดตกปลาที่ 5:30ครับ แต่ทีนี้ก็คนมันกำลังมันนะเนาะ
ก็ดีแล้ว
ทำไงได้
ไอ้ที่เลยมา38 นาทีแล้ว
นี่นะครับ นี่เจ้าของบ่อนะครับ ดูนะครับ
ไปทางเก่งกันแล้วทุกวันนี้กลับเถอะ ขอร้องอ่ะ ไอ้เหี้ย
บอกแล้วมันอยู่ตรงนี้จริงๆ